เพียวมีคำตอบ สนับสนุนโดยเพียว สินค้าเกษตรยอดนิยมอันดับหนึ่ง จุลินทรีย์ชนิดดีหลายสายพันธุ์เลยนะคะ ที่เขาคัดสรรตัวที่แข็งแรงที่สุดมาไว้ในเพียวกุดพัดและเพียวเม็ดเนี่ยนอกจากจะช่วยรักษาเชื้อรารากเน่าโคนเน่าใบจุดใบด่างแล้ว เขายังช่วยเสริมสร้างทำให้พืชเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่าเกษตรกรหลายคนนำไปใช้เขารู้สึกว่าพืชของเขาเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้น จริงไหมคะคุณกุ้ง
ค่ะจริงค่ะภายหลังจากที่เราใช้จุลินทรีย์ที่ฉีดพ่นทางใบแล้วก็หว่านรอบโคนต้นนะคะตัวจุลินทรีย์นะคะก็จะมีความสามารถในการเจริญเติบโตและป้องกันโรคพืชนะคะบริเวณที่เราใช้ค่ะทำให้ปริมาณเชื้อราลดโรคพืชเนี่ยลดปริมาณลงรวมถึงตัวเขาเองนะคะเพิ่มปริมาณ แล้วก็ขยายสายพันธุ์นะคะอยู่ในบริเวณดินที่เรา ดินที่เราเพาะปลูกนะคะทำให้ต้นไม้เราอะค่ะแข็งแรงขึ้นเป็นการป้องกันทางอ้อมนะคะที่จะทำให้พืชแข็งแรงขึ้นและเมื่อเราใช้ไประยะเวลานานเนี่ยนะคะต้นพืชเราก็จะเกิดกลไกในการสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาค่ะ
ภูมิคุ้มกันตัวนี้แหละที่จะสามารถทำให้พืชของเราเนี่ยต้านทานต่อโรคได้มากยิ่งขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เรียกได้ว่าพอมีจุลินทรีย์ชนิดดีเยอะๆเนี่ยเขาก็จะทำหน้าที่ของเขาได้อย่างเต็มที่ช่วยยับยั้งเชื้อรารากเน่าโคนเน่าต่างๆนะคะไม่แปลกใจเลยว่านอกจากจะช่วยยับยั้งเชื้อรารากเน่าโคนเน่าแล้วพืชก็ยังแข็งแรงได้ด้วยติดดอกออกผลดีใบเขียวสดชื่นพืชก็แข็งแรงโตไวนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นใช้เพียวกู๊ดพัดและเพียวเม็ดตอบโจทย์แน่นอนค่ะ เพียวมีคำตอบ